สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาเลือกดูหุ้นจากข่าวนะครับ ว่ามีตัวไหนแล้วเราลองเอาตัวนั้นมาทำการวิเคราะห์ทีละตัวนะครับ โดยตอนนี้ราคา set นั้นบวกอยู่ แปดจุดสี่ห้า จุดนะครับ ใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อย เข้าไปทุก เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เข้าไปทุกขณะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาก็หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ จุดนะครับสำหรับว่า set ในวันนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปดูจากข่าวของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับ ข่าวนะครับหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นรายวันข่าวหุ้นนะครับธุรกิจนะครับก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจไว้ด้วยนะครับในหน้านี้ก็จะมี RS นะครับทุ่มเงิน แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทรวบขายตรง Unilever นะครับเราจะมาดูตัว RS ก่อนเลยนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับว่าจะมีโอกาสขึ้นลงหรือเข้าทำกำไรยังไงนะครับจากข่าวนี้นะครับจะมาดู RS กันก่อนนะครับจากข่าวนะครับจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มการวิเคราะห์ง่ายๆนะครับว่าสมมติว่าเราจะเลือกเล่นหุ้นในแต่ละวันนี้เราจะเลือกจากตรงไหนกันบ้างนะครับซึ่งดูจากตัวนี้ก็จะดูที่ volume by volume ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองสอง จุดนะครับ sell อยู่ที่ สี่สิบ ก็เป็นแนวโน้มในทางขาขึ้นที่ดีนะครับดู bid offer ก็จะเห็นว่ามีแนวแรงต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะครับทั้งสองฝั่งก็คือ สิบเก้าจุดหกศูนย์ กับราคาอีกฝั่งหนึ่ง bid ก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับดูแนวโน้มก็สูสีกันนะครับเราก็จะไปดูที่เครื่องมือกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับตัวนี้คือเส้นสองร้อยวันนะครับตัวสีนี้นะครับคือเส้นสองร้อยวันแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกึ่งกลางของ linear regression นะครับเพราะฉะนั้นราคาตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่ชนด้านล่างก็มีโอกาสดีดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่เหนือตัว parabolic นะครับเพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มที่ดีที่จะเข้าทำกำไรนะครับก็คือจากตรงนี้ราคาที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับนะครับดูที่ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับราคาขึ้นมาที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับถ้าเกิดเข้าที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ แล้วกำไรที่จะได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับราคาก็จะจากตรง สิบเก้า ก็จะพุ่งขึ้นมาที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับเป็นกำไรใกล้ที่สุดนะครับสำหรับ RS นะครับถ้าดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้านะครับนักลงทุนต่างประเทศเข้าแล้วก็นักลงทุนชาวไทยก็มีการออกวันนี้ก็มีการ เขาเรียกขายทำกำไรกันไปแต่ประเด็นก็คือราคามันยังคงอยู่สูงนะครับ volume ก็เลยเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ประเด็นก็คือเขากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับตัว เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะขึ้นไปอยู่เหนือสัญญาณนะครับแล้วก็ RSI นั้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับก็ถือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาจากปัจจุบันก็คืออยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับพุ่งขึ้นไปทำกำไรที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม หรือ หนึ่งห้า จุดนะครับแนวโน้มของ RS ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเหมาะสมที่เขาจะเข้าเก็งกำไรนะครับ จากตรงนี้ตรงนี้น่าจะภายในประมาณอาทิตย์นี้หรือหรืออาทิตย์หน้านะครับราคาก็จะขึ้นไปก็ประมาณลงทุนแค่ประมาณสองอาทิตย์ท่านก็จะได้ผลตอบรับอย่างที่คาดการณ์ก็คือราคาขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับก็เป็นกำไรที่จะต้องตัดแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดท่านเข้าที่ สิบเจ็ด หรือว่าเข้าที่ประมาณ สิบหก กว่าๆนี่ท่านถือยาวได้เลยเพราะว่าเป็น วี ไอ ได้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมันก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปเพราะนั้นราคาก็จะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดท่านเข้าที่ สิบหก บาทกว่าๆท่านก็ถือยาวได้เลยนะครับเพราะว่า RS นั้นก็จะมีลักษณะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตามอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเมื่อซื้อที่ต่ำสุดก็คือ สิบหก สิบเจ็ด บาท ราคาก็จะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไป สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ราคาก็ขึ้นไป ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ RS ก็เป็นผลกำไรการประกอบการมีการต้นมีการเพิ่มทุนการลงทุนกับ Unilever นะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสแรกคิดว่าลงราคาก็น่าจะประมาณมากกว่า ยี่สิบสี่ บาทนะครับสำหรับ RS นะครับเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับสำหรับ RS ดูข่าวทั่วไปก็ ดูยังคงเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับปิดดินซื้อหุ้นธุรกิจขายตรงนะครับกลุ่ม Unilever นะครับเห็นไหมแปดร้อยกว่าล้านนะครับก็ตามนี้นะครับก็แสดงว่าเราเข้าเก็งกำไรของ RS นั้นก็มีผลกำไรให้ออกมาแน่นอนนะครับสำหรับข่าวต่อไปไปดูตัวต่อไปครับตัวตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ADVANC นะครับ ADVANC นั้นหวนปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกห้า โตแตะ สองจุดเก้า หมื่นล้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า RS หรือ ADVANC ไอ เอ เอส หรือ ADVANC นั้นเป็นยังไงนะครับเราก็มาดูที่วน by volume ของ ADVANC ก่อนเลยนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองแปด มี sell อยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับตอนนี้ก็ยังคงเป็นจังหวะของการไหลขึ้นนะครับบวกอยู่ที่ สอง บาทนะครับสำหรับ RS นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับก็เป็นแนวโน้มขาดีขาขึ้นนะครับก็ให้ถือไว้นะครับราคาเป้าหมายที่ สองร้อยสามสิบ นะครับตัวนี้นะครับบอกบอกบล.กรุงศรีบอก สองร้อยสามสิบ นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือเราก็ต้องมาดูนะครับว่าไฮไลท์เป็นยังไงนะครับก็จาก สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบห้า นะครับหนึ่งเดือนก็บวกไป ศูนย์จุดเก้าเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ก็บวกไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ RS ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับมี Dividend Yield มี ดี เอส พี มี อี พี วี มี อี พี เอส นะครับโอสูงทั้งนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นหุ้นตัวแกร่งทีเดียวนะครับเอาไปดูที่ indicator นะครับตอนนี้ก็ราคาก็มีการย่อตัวลงมานะครับประเด็นก็คือว่าเป็นการชนอ่าชน parabolic parabolic ตัวแรกนะครับตัวนี้เนี่ยชนชนอ่า parabolic กลับมาอยู่ด้านล่างเพื่อผลักดันราคาขึ้นไปเป็นวันแรกนะครับก็จะเห็นว่าเขามาอยู่โซนด้านล่างพอดีอยู่โซนตรงอ่า linear regression ตรงนี้ก็จะสามารถผลักดันขึ้นไปก็คือว่าประเด็นตัว เอ เอส ก่อนจะพุ่งก็จะต้องมาแถวๆใกล้ๆเส้น linear regression ตรงนี้ก่อนที่จะโดดพุ่งขึ้นไปนะครับราคาตอนนี้ก็คืออยู่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับก็ถ้าเป็นต้นทุนท่านก็เป็นต้นทุนที่เหมาะสมนะครับที่กำไรจะได้ที่ สาม ร้อยสี่สิบ นะครับก็คือถ้าเกิดท่านเข้าที่ สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ ตรงนี้นะครับราคากำไรของท่านคืออ่าสามร้อยไอ้สองร้อย สองร้อยสี่สิบ นะครับก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับจาก สองร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไป สองร้อยสี่สิบ นะครับก็ถือว่าได้กำไรมากมายนะครับดูนักลงทุนต่างประเทศทยอยเข้านะครับเก็บมานะครับเก็บมาเรื่อยๆนะครับสามวันรวดนะครับเราก็รอดูนักลงทุนชาวไทยจะเข้าหรือเปล่านะครับถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงอยู่เหนือสัญญาณนิดหน่อยนะครับอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมี RSI ที่ ห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ดีนะครับทุกอย่างก็ประจวบเหมาะราคา ราคาก็มานะครับ volume รอ volume เข้าแค่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็มีการย่อตัวเทขายทำกำไรกันไปนะครับเพราะว่านานๆที ADVANC นี่จะขึ้นถึง สองร้อย กว่านะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับดูนะครับแนวโน้มของเขานะครับของตัว ADVANC นะครับเมื่อเขาอยู่ในกรอบของตัว Linear Regression นะครับ sideway มาชนด้านล่างแล้วก็ sideway ขึ้นไปชนด้านบน sideway ไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอยู่ในกรอบตัวด้านบนของตัว Linear Regression ก่อนที่จะ sideway ไปทางตรงนะครับมาทางนี้นะครับพอตรงนี้เสร็จปุ๊บราคาก็จะค่อย peak ขึ้นไปนะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับแล้วก็อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับอันนี้คือเส้นสองร้อยวันนะครับแล้วก็มี parabolic เป็นชนวันนี้วันแรกนะครับ parabolic มาช้อนอยู่ด้านล่างนะครับทีนี้ราคาก็จะค่อยไหลขึ้นไปด้านบนนะครับตามแนวโน้มนะครับจังหวะก็คือราคานั้นอยู่เหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับแล้วก็ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเหนือกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับแล้วก็จะไปหยุดที่สูงสุดของตัว Linear Regression นี้ครับก็คือราคา สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับก็คือจากตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็จะดีดตัวขึ้นไปที่ สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับท่านต้องทน ทนรอหน่อยนะครับน่าจะประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าภายในเดือนนี้นะครับราคาก็จะค่อยวิ่งขึ้นไป สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นที่ดีที่ข่าวหุ้นนำมาเสนอให้เราเห็นนะครับว่าอาจนั้นถูกต้องนะครับสำหรับจังหวะที่จะเข้าตามหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวถัดมานะครับเมื่อหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นชี้นำมาทางนี้นะครับเราก็อ่านข่าวแล้วเราก็มีความสนใจจังหวะเออพอดีว่ามีข่าวเข้ามาเราก็ทำการซื้อตามข่าวซะเพราะฉะนั้นตัวถัดมานะครับ เอ อี ซี ACE นะครับ ACE แล้วก็ TPCH แล้วก็ UAC เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่าเป็นโรงไฟฟ้าชุมชน สี่ร้อย เมกะวัตต์นะครับก็จะมาทำการการ ซี โอ ดี หรือว่าทำการพร้อมชิงนะครับ หกสิบถึงแปดสิบ เมกะวัตต์นะครับมาทำการหั่นกันนะครับก็มาต่อสู้กันนะครับว่าจะใครจะได้นะครับก็ไปดูนะครับ ACE กับ TPCH แล้วก็ UAP นะครับหุ้นเป็นยังไงนะครับดูตัวแรกก่อนเลยนะครับว่าเราจะเข้าเก็งกำไรของ ACE ยังไงนะครับก็ดูที่ buy volume นะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า มี sell volume อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับก็เป็นแนวโน้มการเทขายก่อนนะครับก็ดู Big Offer ก็จะเห็นว่ามีแนวกั้นนะครับรอรับแนวกั้นไม่ให้ลงต่ำกว่า สามจุดสามศูนย์ นะครับอยู่ที่ล้านเก้านะครับส่วนอ่านแล้วแนวต้านก็อยู่ที่หนึ่งล้านห้านะครับก็ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ สามจุด สามสี่ นะครับก็ยังไม่บอกไม่ลบใดๆทั้งสิ้น แต่ให้มาดูที่ indicator ก่อนนะครับก็เป็นจังหวะที่จะเข้าทำกำไรนะครับ ก็เป็นกำไรระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ สามจุดสามจุดสามศูนย์ หรือ สามจุดสองเก้า นะครับ ราคาก็จะดีดไปทำกำไรที่ สามจุดสี่หก นะครับ ราคาที่ทำกำไร แต่ประเด็นตัวนี้ก็คือต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันนะครับ ก็จะมีการขึ้นยากขึ้นช้านิดหนึ่งนะครับ มี RSI อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปดสาม นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่า Signal นะครับ ฉะนั้นก็นักลงทุนต่างประเทศก็เทออกเทขายออกนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็นักลงทุนชาวไทยก็ออกเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังคงเป็นลักษณะของ doji นะครับ ถ้าดูก็จะเป็น doji นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีราคาพุ่งขึ้นไปได้นะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าตอนนี้ เช้านี้หรือว่าช่วงบ่ายนี้จะมีการพุ่งของราคาขึ้นไปหรือเปล่า ACE นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นผลพวงมาจากจะได้งานเมื่อสักครู่หรือเปล่านะครับ ก็จะได้โรงงานขยะอะไรเมื่อสักครู่หรือเปล่า ถ้าเกิดได้ก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เป็น story ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดท่านที่จะลงทุนก็คือว่าลงทุนตอนนี้ก็คือ สองร้อย สามร้อย สามจุดสอง สามจุดสองแปด สามจุดสองเก้า ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะไปกำไรที่ สามจุดสาม สามจุดสี่ศูนย์ หรือ สามจุดสี่หก นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคงจะไม่พุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า กรอบใหญ่ก็เป็น sideway down นะครับ แล้วแถมยังอยู่ใต้กว่าต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน ตัวนี้ก็ ให้ทำกำไรระยะสั้นนะครับ ท่านที่ อยู่บนดอยก็ทำการ กะระยะในการตัด cut loss ออกไปนะครับ ก็มีการช้อนที่ราคา สอง สามจุดสองเก้า แล้วก็มาปล่อยที่ราคา สามจุดสี่หก นะครับ เพื่อทำการออกจากดอยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ACE เอาเข้ามาดูเก็งกำไรจะวางแผนเก็งกำไร ซี พี TPCH นะครับ ก็ดู volume ก่อนเลยนะครับ โอ้โห volume เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสอง ถือว่าแรงมากนะครับ volume มากมายนะครับ แล้วก็มีการตั้งเบาบางนะครับสำหรับ Bid Offer นะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ สิบสี่ บาทได้นะครับ แต่มีแรงต้านที่ สิบสี่จุดสามศูนย์ ตัวนี้น่าจะกระโดดขึ้นไปได้นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับ ดูนะครับ เราเข้าไปดูที่ indicator นะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้เป็นจังหวะที่กำลังจะขึ้นไปพอดีนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่เลยเหนือ Bollinger Band กึ่งกลางขึ้นไป แล้วก็อยู่เหนือตัว Regression นะครับ Linear Regression นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ดูจากตัวนี้ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทนะครับ ก็จะไปทำกำไร ล่าสุดในทำกำไรเร็วสุดก็อยู่ที่ สิบสองจุดสองเก้า นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ สิบสองจุดสองเก้า นะครับ ดูนักทุนต่างประเทศยังคงออกนะครับ แต่นักทุนไทยนั้นก็ทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับ มี RSI ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal ก็หมายว่าราคาหุ้นก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็นักทุนต่างประเทศก็ยังคงมองไม่เห็นนะครับ เนื่องมีการขายออกทำกำไรอยู่ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับลงทุนต่างประเทศนะครับ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับแต่ทุนชาวไทยก็ทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วน่าจะค่อยๆเป็นการ sideway ขึ้นไปทำกำไรได้อย่าง ง่ายดายนะครับ ราคาก็จากปัจจุบันคือ สิบสอง บาทนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ สิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ เราต้องพูดกลับไปกลับมาพูดพูดย้ำเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าราคาจะทำกำไรจาก สิบสอง บาทขึ้นไป สิบสองจุดสองเจ็ด นะครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปชนด้านบนของ Linear Regression อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับว่าตัวนี้ก็จะทำกำไรประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ มีรับทราบข่าวสารจากข่าวหุ้นนะครับมาแล้วก็มาวางแผนเก็งกำไรกันระยะสั้นๆนะครับในตัว TPCH นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คอยมาดูติดตามกันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าว่าราคาจะขึ้นไปที่ สิบสองจุด สองเจ็ด หรือขึ้นไปที่ สิบสองจุดสี่เจ็ดสี่ ได้หรือเปล่า เราก็ต้องรอลุ้นกันไปตัวนี้แต่ตัวนี้ก็คือว่าสามารถถือเป็น วี ไอ ได้นะครับ ถือยาวไปเลย sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นทิศทางที่ดีนะครับสำหรับ TPCH นะครับนะครับสามตัวนี้เป็นมา แย่งชิงนะครับโรงงานโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับ สี่ร้อย เมกะวัตต์ เดี๋ยวเราไปดู UAC กันครับ sales volume ก็อยู่ที่ สี่สิบ ต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์สาม นะครับราคาก็สูสีนะครับแล้วก็ดูที่ bid offer ก็ยังคงบางเบานะครับระดับระดับแสนกว่าๆนะครับ ก็มีแนวต้านทางฝั่ง offer นะครับอยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับที่ สามแสน กว่า ก็ถือว่าบางเบานะครับ ถ้าเกิดจะพุ่งขึ้นไปถ้าตลาดรับทราบนะครับดูสภาพโดยรวมดูไฮไลท์ก่อนเลยนะครับ โอ้สามที่เดือนสามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก็บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็มาดูที่ราคาของ indicator กันนะครับ ว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรกันนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้เปิดพุ่งกระโดดกระโดดขึ้นมานะครับ จังหวะทำกำไรอย่างสวยงามนะครับ ก็มีทุนต่างประเทศเข้ามาเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ แล้ววันนี้ชาวไทย volume ชาวไทยเข้ามานะครับ มี RSI ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal ก็เราก็บ่งบอกว่าราคาสามารถจะดีดขึ้นไปได้นะก็มาดูที่ราคาก็จะเห็นว่าอยู่เหนือ parabolic นะครับแล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลางของตัว Bollinger Band แล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่เหนือกึ่งกลางทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นราคาก็กระโดดขึ้นมา แต่เมื่อกระโดดเป็นสีแดงก็จะราคาก็จะ sideway ในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณสักสองจุดหก หกจุดสองหก นะครับ ราคาก็จะมีการค่อยๆ sideway ไปด้านข้างนะครับ ก่อนที่จะไปชนกำไรสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้าเจ็ด นะครับ หรือ หกจุดหกสอง นะครับ หกจุดหกสอง เป็นกำไรที่จะถึงล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าเขาจะ sideway อยู่ในกรอบ หลังจากที่เข้ามาอยู่ในกรอบเสร็จก็ sideway ขึ้นไปชนกรอบ แล้วก็ย่อตัวก่อนจะเด้งขึ้นไปสุด แล้วก็ก่อนที่สไลด์ตัว sideway down ลงมาจนชนกรอบด้านล่างก็จะค่อยพุ่งตัวกลับขึ้นไปด้านบน ราคาก็จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็เป็นลักษณะทำ วี ไอ ได้ก็คือท่านเข้าที่ประมาณ ห้า จุดกว่า ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือยาวไปเลยนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปชนด้านบน แล้วก็ sideway ลงมา ก็จะยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือยาวไปได้นะครับสำหรับ UAC นะครับ ก็จะทำกำไรขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการยก low ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ low อยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ ห้า กว่าๆนะครับ แล้วก็ยก low ขึ้นไป ห้า กว่าๆ ห้าจุดห้า กว่าๆนี่คือ ห้าจุดหนึ่งหก แล้วก็ ห้าจุดหนึ่งห้า ไอ้ ห้าจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึง หก บาท เจ็ด บาทนะครับ ราคาจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านหวังจะทำกำไรระยะสั้นก็คือเข้าที่ประมาณ หกจุดสองห้า หรือสุด หกจุดสองหก นะครับ ราคาก็จะไปทำกำไรใกล้สุดอยู่ที่ หกจุดหกสอง นะครับ หกจุดหกสอง เสร็จท่านก็พิจารณาดูว่าจะถือต่อหรือจะขายทำกำไรในระยะแรกนะครับ ก่อนที่ราคาก็จะชนขึ้นไปชนด้านบนแล้วก็ค่อย sideway ลงมา เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะรอจังหวะที่เขา sideway down ลงมาแล้วคอยรับแถวๆประมาณ ห้าจุดสามศูนย์ ได้นะครับ ก็รอรับแถวๆนี้ได้ แล้วก็ค่อยเขาค่อยๆทำกำไรให้ท่านขึ้นไปถึง หก บาทนะครับ เขาก็อยู่ ห้า บาท หก บาท ห้า บาท หก บาท อย่างนี้นะครับ ราคาก็ค่อยๆยกสูงขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะไปที่ เจ็ด บาทนะครับ ก็ภายในสิ้นปีนี้นี่มีโอกาสที่จะไปที่ เจ็ด บาทนะครับสำหรับตัว UAC นะครับ เราก็มองตามกรอบของ กราฟนะครับ แล้วก็ดูจังหวะของกราฟขึ้นขึ้นลงลงที่อยู่ในกรอบของตัว linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอติดตามผลแค่นั้นเองว่าพอเรารู้เราก็ดูผลงานดูถ้าเกิดเราเข้าที่จังหวะนี้นะครับ สูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราจะมารอเข้าแถวนี้ ถ้าเกิดเรารีบยังไงต้องรีบใช้เงินหรือยังไงก็ให้อยากจะให้เขารีบเข้าทำกำไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มี volume เข้าบางเบานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เหมือนกับโดดขึ้นมาโชว์ตลาดว่ายังคงมีตัว UAC อยู่นะในตลาดนี้ ถ้าเกิดท่านเห็นก็รีบเข้ามารับกันเถอะอะไรประมาณรีบเข้ามาไปด้วยกันเถอะอย่าตกรถเลย แต่จริงๆก็คือว่าเราสามารถรอได้นะครับ หุ้นตัวนี้ก็จะมีการ swing sideway มาด้านข้างก่อนที่ swing down ก็ swing up ขึ้นไปนะครับนั้นตัวนี้เราก็รอเข้าจังหวะที่ต่ำสุดเพื่อจะเป็น วี ไอ ได้เลยนะครับ ก็คือราคาที่ประมาณ ห้า บาทกว่าๆนะครับ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็เข้าที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ถือยาวได้เลยนะครับ ราคาก็จะค่อย swing up ขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการแย่งชิงโรงงานไฟฟ้าชุมชนนะครับ UAC นะครับ AEON จะเป็นยังไงนะ มีแนวโน้มยังไงนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า AEON ก็จะแตกพานะครับ จากราคา สองร้อย บาท ก็จะเหลือ ยี่สิบ บาทนะครับก็ใกล้จะแตกพานะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ราคาหรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ก็มีข่าวดีจากตัวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับ ตอนนี้ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ บวกขึ้นไป สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไอ้ สี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับดูที่เห็นไหมครับว่าราคากำลัง การแตกพาก็มีข่าวเข้ามานะครับนักลงทุนต่างประเทศก็เข้าอย่างรวดเร็วนะครับราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับเมื่อมีการแตกพาก็เข้ามาก่อนที่จะแตกพากันไปนะครับตอนนี้ก็ RSI อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับอยู่แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal เยอะมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยว volume เข้าวันนี้ก็มีการ เข้าแล้วก็ออกของนักลงทุนชาวไทยนะครับนักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามามากมายเมื่อวานแล้วก็ดีดราคาให้พุ่งขึ้นเลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่เหนือพาราโบลิกตรงกลางแล้วก็อยู่เหนือด้านบนนะครับแล้วก็อยู่เหนือตรงกลางของ linear regression นะครับแล้วก็อยู่โซนบนของตัว linear regression นั่นก็หมายความว่าราคาก็จะค่อย sideway ออกด้านข้างนะครับตอนนี้อาจจะแตกพาก็ก็จะอาจจะมีการรักษาราคา sideway ไปทางชี้แนวเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่า ตัวแตกพาจะช่วยให้ลักษณะการ sideway ของราคานั้นกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเก็งกำไรตอนนี้ก็จะถือว่า ยังคงคงเข้าทำกำไรถือว่าเป็นจุดสูงนะครับคือเข้าไปจุดในจุดที่สูงของกำไรแล้วนะครับหมายว่าถ้าเกิดท่านที่เข้าไปในจุดนี้ก็อาจจะต้อง ตัดสินใจ ตั้ง cut profit ออกมานะครับเพื่อรอจังหวะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอจังหวะหลังจากที่ เขาจะมีการแตกผ่าก็ก็เลยมีการเพิ่มขึ้นไปของราคานะครับก็ถ้าเกิดท่านมาถึงตรงนี้ถ้าดูจากแนวโน้มก็มันเป็น sideway down นะครับยังไงก็อาจจะต้อง cut กำไรแล้วก็รอจังหวะที่เขา sideway down ลงมาถึงจุดล่างสุดของตัว linear regression นะครับหลังจากนั้นค่อยเข้าใหม่แล้วก็ค่อยทำกำไรระยะสั้นไปตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะทำกำไรจากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับเท่ากับว่าปีนี้ก็โตไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากข่าวก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับข่าวหุ้นธุรกิจครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับข่าวดีๆที่มีมาให้เสมอนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งใน เอฟ ซี ของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจนะครับก็ยังไงก็ มีข่าวดีๆมาให้เราติดตามแล้วก็โดยหุ้นส่วนใหญ่ที่ออกข่าวนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เข้าทำกำไรได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ตัวนี้ก็ถ้าเกิดติดตามรายการสดของเขาก็จะ มีสิ่งสาระดีๆที่มาให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับอีกตัวนี้อีกตัวนะครับเดี๋ยวจะเราเดี๋ยวจะหาว่าเราเอามาไม่หมดนะครับก็จะเป็น SCGP นะครับเดี๋ยวดู SCGP อีกตัวครับโอเคครับวันนี้ SCGP บวกขึ้นไปสองบาทนะครับแล้วก็มี volume นะครับมากมายนะครับอยู่ เจ็ดสิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวก็มีข่าวต่างๆนะครับแน่นอนว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับก็ดู bid offer ก็ยังคงไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ไม่ถึงล้านนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน แปดแสน นะครับก็ราคาก็น่าจะดิ่งมาทางประมาณ หกสิบ สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท แถมมีเครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ มีการประชุม ก็มีบางส่วนนักลงทุนบางส่วนก็ไม่ได้เข้าในการประชุมในการประมาณนี้นะครับ จากเครื่องหมายของเขานะครับ เราก็เข้าไปดูที่ตัวเครื่องมือของเขาดู indicator เลยนะครับ ก็มีนักทุนต่างประเทศเข้ามา สอง วันติดนะครับ เลยทำราคาสวิงขึ้นมานะครับ แล้วก็นักทุนชาวไทยก็ทยอยเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วประเด็นก็คือว่าเขายังคงมี เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่า Signal นิดหน่อย แล้วก็แต่ RS ไอ นั้นอยู่ที่ ห้าสิบสอง ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาก็เลยโดดขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ของเราที่เราดูมาต่างๆนานานะครับ ก็สามารถที่จะเข้าที่บริเวณตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่บริเวณใต้ด้านล่างของตัว linear regression จะชนแล้วนะครับ เขาก็มาดีดตัวขึ้นไปตรงนี้แล้วก็อยู่เหนือเส้น สองร้อย วันพอดีนะครับเขาก็ทำกำไรขึ้นมาทำราคาขึ้นมานะครับ โดยที่บวกก็มีการย่อตัวของตัว linear ไอตัว Bollinger Band เข้ามาหากันนะครับ อยู่มีการชนตรง parabolic วันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีดตัวขึ้นไปนะครับสำหรับตัว SCGP นะครับ SCGP ก็จะสามารถที่จะดีดตัวไปทำกำไรช็อตแรกนะครับที่ประมาณราคา หกสิบแปดจุดเก้าสอง จุดนะครับ ก็จะทำกำไรจากจุดจุดนี้ก็คือราคาอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านอยากจะเก็งกำไรก็คือเข้าที่ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ แล้วก็เป้าหมายที่จะทำกำไรก็คือ หกสิบแปด บาทกว่าๆนะครับ ก็เป็นกำไรถ้าจะแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากทำกำไรระยะยาวก็คือเข้าที่ราคา หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ทิ้งยาวได้เลยนะครับ เขาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็จะมาตรงนี้มาชนด้านล่างตรงนี้เสร็จก็จะค่อย sideway ขึ้นไป ก่อนที่จะ sideway down ลงมา ก็รอรับอีกครั้งหนึ่งที่ หกสิบสอง บาท แล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว SCGP นะครับ ก็เป็นตัวเก็งกำไรที่ น่าสมควรน่าน่าเข้าเก็งกำไรนะครับ ดูจากแนวโน้มเดิมที่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเขาจะอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบก็ เด้งจากด้านบนลงมาชนด้านล่างก็ sideway มาแล้วก็ sideway มาจนกระทั่งสะสมพลังขึ้นมา แล้วก็พุ่งขึ้นไปนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะให้มาเก็บสะสมพลังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่อยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน อยู่เหนือ parabolic อยู่เหนือตัวนี้ ก็จะเห็นว่าเขามีพลังสะสมมาเรื่อยๆ เขาก็จะมีการโดดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็โดดแบบตัวนี้ครับ โดดขึ้นมาจนกระทั่งมาชนเส้นด้านบนของ linear regression ก่อนที่ sideway down ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่จะเข้าทำแล้วไล่ราคา ราคาจะไล่ขึ้นไปนะครับ เมื่อราคาไล่ขึ้นไปก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ทำกำไรนะครับ ก็จากเดิมที่ หกสิบสอง ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ หกสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นกำไรที่จะได้ในเร็วๆวันนี้นะครับ ในประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ราคาก็จะขึ้นไปนะครับ ยังไงก็เก็งกำไรได้นะครับสำหรับท่านที่ มีเงินทุนก็เข้าเก็งกำไรได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนะครับจะวางแผนเข้าที่ตรงไหนแล้วก็จะออกที่ตรงไหนนะครับ แต่ประเด็นคือการกำไรแล้วหรือว่าจังหวะที่เข้าช่องว่างที่ทำกำไร เรียนให้ทราบก่อนเบื้องต้นคือ หกสิบสองถึงหกสิบเก้า บาทนะครับท่านก็ไปวางแผนเอาเองหลังจากที่ทราบเรียบร้อยท่านก็จัดการ management ของท่านเองนะครับท่านนักลงทุนท่านชาญฉลาดอยู่แล้วท่านมีความรู้มีความเทคนิคในการลงทุนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องมีการมาชี้ชี้ให้เห็นว่าจะทำกำไรจากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับแล้วก็ต้องมีมีเหตุผลนะครับว่าราคาถึงตรงนี้ก็ควรจะออกตรงนี้นะครับต้องเป็นเราต้องเขาต้องมีวินัยนะครับหลักหลักการในการรักษานะครับให้ได้กำไรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วกดเป็นสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อ ดูหุ้นในหลายๆเทคนิคในหลายทิศทางเราดูจากข่าวบ้างดูจาก เอ็น วี อาร์ ดูจากการสแกนหุ้นต่างๆบ้าง เราก็จะมาสรุปว่าทุกตัวจะทำกำไรยังไงนะครับเข้าที่ตรงไหนออกที่ตรงไหนจะเป็นกำไรเท่าไหร่แล้วแต่ท่านจะวางแผนไปด้วยกันหรือเปล่าก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงดูข่าวแล้วก็ ให้มีความเฉลียวใจมาดูว่าจะทำกำไรได้ยังไงจากข่าวแต่ละตัวที่อยู่ในหน้าของหนังสือพิมพ์นะครับข่าวหุ้นนะครับก็มาทำเก็งกำไรกันให้เห็นเห็นกันนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างนี้นะท่านก็วางแผนลงทุนแล้วแต่ท่านนะครับก็เราก็นำข่าวมาให้เห็นนะครับขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ